มาดูเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมความคืบหน้าในการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สิบเอ็ด สายอำเภอเด่นชัยลำปาง ตอนสามแยกเด่นชัยสามแยกปางเคาะนะคะ อันนี้เป็นการปรับปรุงเส้นทางที่จะทำให้ประชาชนเดินทางสะดวกมากขึ้นนะคะ ความคืบหน้าโครงการนี้เป็นอย่างไร วันนี้ขออนุญาตติดตามนะคะ กับคุณสว่างบุรณธนานุกิจผู้อำนวยการสำนักก่อสร้างทางที่หนึ่งกรมทางหลวงนะคะ สวัสดีค่ะผอ.สว่างคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
ท่านผอ
ท่านผอ.อ่ะเชิญค่ะ
ครับผมท่านผอครับถนนทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดครั้งนี้เองที่มีจะมีการเพิ่มความปลอดภัยการขยายถนนเนี่ยฮะล่าสุดความคืบหน้าของโครงการนี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
อืม
ครับโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดนะครับที่กล่าวถึงนี่คือช่วงอำเภอเด่นชัยจังหวัดลำปางนะครับเป็นทางเชื่อมต่อระหว่างทางหลวงหมายเลขหนึ่งและทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับซึ่งสายหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยสามารถไปถึงน่านและออกจังหวัดออกประเทศลาวได้นะครับ
อืม
อืม
ซึ่งเป็นเส้นทาง ที่สามารถเดินทางไปยังอำเภอต่างๆทางฝั่งตะวันตกของจังหวัดลำปางนะครับและจังหวัดแพร่ได้อย่างสะดวกทำให้มีปริมาณจราจรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับในปัจจุบันครับกรมทางหลวงจึงได้มีแผน พัฒนาขยายช่องทางสายนี้นะครับจากเดิมสองช่องจราจรเป็นสี่ช่องจราจร เพื่อลดความคับคั่งจราจรช่วยให้การเดินทางเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วและสามารถปรับรับปริมาณจราจรที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและการขนส่งสินค้า ได้อย่างดีครับ
อืม
ส่วนการก่อสร้างนะครับทางสายนี้เนี่ยได้ก่อสร้างไปแล้วมีผลงานก้าวหน้าอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับเร็วกว่าแผนประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆครับ
อืม
อืมค่ะ
และ
นะคะ คือเส้นนี้เนี่ยโดยปกตินี่เรียกว่าการใช้งานค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
อืม ค่ะ คือเป็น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 ทางเลือกเดียวเลยไหมคะ หรือว่าที่ผ่านมาก็มีอีกทางด้วยด้วยเหมือนกัน แต่คนจะนิยมใช้เส้นทางนี้ยังไงคะ
คือเส้นทางนี้นะครับเป็นช่วงปลายๆของหมายเลขหนึ่งหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือเอ่อถ้าวิ่งมาจาก อุตรดิตถ์นะครับแล้วก็จะเข้าจังหวัดแพร่แล้วจะเลี้ยวซ้ายเนี่ยออกไปลำปางเพื่อเข้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อืม
อืม
ก็เป็นทางที่ว่าเป็นเชื่อมต่อระหว่างพูดง่ายๆว่าเชียงใหม่กับแพร่น่านนะครับเป็นทางเชื่อมเหมือนกันนะครับ
อาค่ะ
ครับผม ถ้ากับทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดนี่คือเป็นทางคู่ขนานของถนนพหลโยธินที่คนจะเดินทางไปขึ้นเหนืออยู่แล้วถูกไหมฮะ
ถูกครับก็คือใช่ครับ
อืม
อ๋อครับผมและโดยปริมาณของรถที่จะผ่านจุดนี้เองที่กำลังก่อสร้างอยู่เนี่ยครับโดยโดยเฉลี่ยนี่คือมีมีคนใช้รถผ่านประมาณกี่คันต่อวันนะฮะ
ก็มากกว่า แปดพัน คันต่อวันนะครับก็เลยต้องขยาย้เป็นสี่ช่องจราจรครับ
โอ อ้ออย่างอย่างเราจะขยายช่องจราจรที่ผ่านมากรมทางหลวงเองก็ต้องมีกระบวนการรับฟังความเห็นของประชาชนในพื้นที่ด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ครับผมแล้วทีนี้ในในประชาชนที่มีการการฟังความคิดเห็นของประชาชนเขามีข้อเสนอแนะอะไรบ้างไหมฮะ
อืม
เอ่อเอ่อเส้นทางสายนี้นะครับก็ได้ทำการมีส่วนร่วมนะครับของประชาชนนะครับว่าผลสะท้อนกลับมานี่ดีมากครับคือประชาชนเห็นด้วยในการก่อสร้างนะครับ
เออ
อืม
ก็ที่ทำมาก็คือประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เห็นด้วยในการก่อสร้างครับ
โอ้
เออนะคะอย่างโครงการนี้เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงคะในการที่มันจะมาช่วยเติมโครงข่ายถนนในเส้นภาคเหนือคะท่านผอคะ
ครับคือโครงการสายนี้นะครับก็ที่กล่าวแล้วครับก็คือเส้นทางเนี่ยคือแยกจาก อำเภออินบุรีนะครับแยกทางทางหลวงหมายเลขหนึ่งนะครับที่อำเภออินบุรีนะครับแล้วก็เลื่อยมา ผ่านจังหวัดนครสวรรค์ผ่านพิจิตรนะครับผ่านพิษณุโลกแล้วเข้าอุตรดิตถ์แล้วมาจังหวัดแพร่นะครับซึ่งจุดจังหวัดแพร่ตรงนี้นะครับก็จะมีทางแยกไป น่านไปแล้วก็เข้าสู่สาธารณประชาชนลาวนะครับส่วนพอ มาทางซ้ายก็จะมาเรื่อยไปจะถึง ลำปางเข้าลำพูนแล้วก็เชียงใหม่นะครับซึ่งอนาคตต่อไปถ้าเส้นทางสายนี้ขยายเป็นสีช่องจราจร แล้วเสร็จนะครับก็สามารถที่เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับที่ แบ่งเบาภาระการจราจรจากทางหลวงหมายเลขหนึ่งครับ
ครับผม
อืม
แล้วอย่างงี้ในอนาคตเองมีแผนที่จะมีการขยายช่องทางเพิ่มเติมในในสายอื่นๆอีกไหมครับหรือหรือว่าในส่วนต่ออื่นๆอีกไหมครับ
ครับเส้นทางสายนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยยังไม่เป็นสี่ช่องจราจรทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็ มีช่วงต้นทางแถวอำเภออินบุรีเนี่ยระยะทางประมาณสี่ร้อยกิโล หนึ่งร้อยสี่กิโลนะครับกำลังก่อสร้างอยู่ครับซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จกันยาหกหกนะครับและส่วน
ครับ
อืม
เช่นสามแยกเด่นชัยถึงสามแยกปางเคาะเนี่ยนะครับก็ระยะทางประมาณสิบสี่กิโลก็จะก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณมีนาหกเช่นกันครับแล้วก็มีส่วนที่เหลืออยู่นะครับอีกประมาณสามสิบสี่กิโลครับซึ่งจะถึงอำเภอ
ค่ะ
ถึงจังหวัดลำปางนะครับก็ มีโครงการต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะและอย่างช่วงสงกรานต์นี้ค่ะมีวันหยุดยาวติดกันหลายวันคนก็น่าจะใช้เส้นทางกันเยอะมากอันนี้จะมีแนวทางบริหารจัดการยังไงกับเรื่องการก่อสร้างคะ
อืม
ครับก็นโยบายกรมทางหลวงเรานะครับพื้นที่ก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยก็จะคืนพื้นที่ผิวจราจรเดิมเท่ากับก่อนการก่อสร้างนะครับแล้วก็จะมีการ ป้ายจราจรคำแนะนำต่างๆในเส้นทางนะครับก็ขอผู้ใช้ทางช่วย ดูป้ายนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำทางป้ายจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับ
อืมและอย่างงี้ครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้แน่นอนว่าคนคงใช้รถใช้ถนนกันค่อนข้างจะเยอะมีเส้นทางไหนที่ประชาชนต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
อืม
อืมตอนนี้ยังไม่มีครับกำลังกำลัง ตรวจสอบอยู่ครับว่าพื้นไหนพื้นที่ไหนเนี่ยจากประสบการณ์จากปีที่ผ่านๆมานะครับเรา
ครับ
อืม
จึงจะสรุปได้นะครับ
อืม
ค่ะ
รอสักพักครับ
ค่ะอย่างช่วงที่ผ่านมาค่ะการก่อสร้างเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไหมคะหรือว่าเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
ก็ช่วงแรกๆนะครับก็มีอุปสรรคเรื่องเกี่ยวกับการใช้พื้นที่ของป่าไม้นะครับก็ปัจจุบันก็ได้บรรลุเป้าหมายไปแล้วครับก็คือเอ่อไม่มิดไม่ติดขัดแล้วครับอีกส่วนหนึ่งก็คือสะพานที่ก่อสร้างข้ามทางรถไฟนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้เจรจาแล้วก็หารือกับทางรถไฟซึ่งก็เรียบร้อยแล้วครับ
อืมอ๋อนี่นี่จะมีการสร้างสะพานข้ามทางรถไฟด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
อ๋อครับผมแล้วอย่างงี้คือในช่วงโควิดที่ผ่านมาไม่ได้มีผลกระทบเรื่องของการดำเนินการการก่อสร้างอะไรเลยใช่ไหมครับ
อืม
ก็มีบ้างครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อแรงงานนะครับ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องแรงงานนะครับซึ่งต้องหยุดงานการกักตัวตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขครับ
ครับผมและอย่างงี้คือแน่นอนว่าการก่อสร้างมันต้องมาอีกหนึ่งสิ่งเลยคือที่ได้รับผลกระทบคือเรื่องของปัญหาฝุ่นต่างๆอันนี้มีแนวทางในการจัดการเรื่องฝุ่นยังไงบ้างไหมครับ
อืม ค่ะ
มีครับก็ระหว่างการก่อสร้างนี้ได้กำชับโครงการ เจ้าหน้าที่นะครับว่าในการก่อสร้างเนี่ยถ้ามีฝุ่นเกิดขึ้นเนี่ยเราจะมีรถน้ำนะครับลดเพื่อลดปัญหาฝุ่นนะครับไม่ให้ฟุ้งกระจายนะครับ
ค่ะ
อืม
นะคะ อยากให้ท่านผอ.ให้คำแนะนำค่ะ ว่าถ้าเกิดช่วงสงกรานต์เนี่ยจะต้องใช้เส้นทางนี้นะคะ ผู้ใช้รถใช้ถนนเองควรจะต้องเตรียมตัวยังไงคะ
ก็ต้องศึกษาก่อนนะครับวางแผนแผนการในการเดินทางนะครับว่าถ้าจะผ่านเส้นนี้เนี่ย
อืม
มีการก่อสร้างนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับก็ใช้ความเร็วตามที่แนะนำตามในพื้นที่นะครับ
ครับผม
อืมค่ะ
และและอย่างงี้คือก็คืออันเนี้ยคือยังไม่ใช่ถนนหลักที่คนส่วนมากจะใช้ในการเดินทางขึ้นขึ้นเหนือถูกไหมครับส่วนมากคนจะใช้ถนนพหลโยธินแต่ว่าทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดนี่คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเดินทางได้ถูกไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
ครับผมก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยทั้งเส้นเลยถูกไหมครับ
ก็ตอนนี้ยังมีบางช่วงที่ก่อสร้างอยู่ครับ
ครับผม
ช่วงอินบุรีอำเภอสาดเหล็กทับคล้อ
อืม
บริเวณนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ครับ
ค่ะตอนนี้ที่บอกว่าคืบหน้าไปร้อยละสามสิบแปดเนี่ย
อ๋อ
เป็นไปตามแผนงานไหมคะ หรือว่าเร็วกว่าอะไรยังไงด้วยคะ
ครับคือเร็วกว่าแผนงานเล็กน้อยครับประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ่า ดังนั้นก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้ก็จะเป็นเป็นไปตามกำหนดนะคะ
ครับ ครับเป็นตามกำหนดครับเดือนมีนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
อ๋อมีนามีนาปีหน้านะครับ
ค่ะ นะคะนะ ลักษณะของการก่อสร้างอะไรทุกอย่างก็เป็นไปตามมาตรฐานสำหรับเทคโนโลยีอะไรที่ใช้ในปัจจุบันด้วยถูกต้องนะคะ
ถูกต้องครับ
อืมค่ะ
แล้วอย่างนี้ในเส้นทางนี้เองในอนาคตเกี่ยวกับทางด้านการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจอันนี้ถือว่ามีผลสำคัญกับกับการขับเคลื่อนด้วยไหมครับ
เออ
มีครับเพราะว่าเส้นนี้นะครับก็คือเอ่อผู้ก่อสร้างมาเนี่ยก็เพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีของชาติเราครับด้านการก่อสร้างความสามารถการแข่งขันได้ของประเทศนะครับและก็สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่
ครับ อืม
สิบสอง ด้วยครับ
อ๋อ
รองรับระเบียงเศรษฐกิจเชียงใหม่เวียงจันทร์นะครับ
อืม โอ้โฮก็น่าจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้
ครับผมอืม
ได้มากทีเดียว คือนอกเหนือจากทางด้านของ เอ่อ การสัญจรไปมา โลจิสติกส์อะไรต่างๆ เส้นทางนี้ใช้เยอะไหมคะ?
ใช้เยอะครับก็มาตรเส้นนี้แล้วเสร็จเนี่ยก็คือเอ่อจากเวียงจันทร์เนี่ยจะมาเชียงเชียงใหม่เนี่ยครับต้องใช้เส้นทางนี้ครับ
อืม จะมีการมีการต่อยอดเป็นเส้นทางอื่นไหนอีกด้วยไหมคะ จากตรงจุดนี้ค่ะ
อันนี้คงเอ่อคงไม่แล้วครับเพราะว่าพอเราจากเส้นนี้ไปเนี่ยก็คือที่จังหวัดแพร่เนี่ยก็จะเป็นทางแยกเป็นทางหมายเลขใหม่แล้วครับเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับซึ่งจะ
อา
อืม
ผ่านแพร่ผ่านน่านแล้วก็เข้าสาธารณประชาชนลาวครับ
ค่ะ
ครับผม
นะคะ อยากให้ท่านผอค่ะ ฝากถึงผู้ที่ใช้รถใช้ถนน โดยเฉพาะที่จะต้องใช้เส้นทางนี้ค่ะ มีอะไรที่อยากจะบอกคะ
ครับก็กรมทางหลวงนะครับต้องขอความร่วมมือประชาชนที่ใช้ทางนะครับก็โปรดขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรและคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะครับและก็หากประชาชนนะครับต้องการสอบถามข้อมูลการเดินทางเพิ่มเติมหรือแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายระหว่างการเดินทางนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่สายด่วนกรมทางหลวงนะครับหนึ่งห้าแปดหกครับโทรฟรีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณท่านผอมากนะคะ ยังไงฝากดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะช่วงสงกรานต์ที่คาดว่าจะมีการเดินทางค่อนข้างมากด้วย
ครับผม
ครับ
ขอบพระคุณ
ครับ
ผมขอบคุณครับ
นะคะ
เจ้าหน้าที่กรมทางไม่ได้หยุดงานไม่ได้หยุดงานนะครับทำงานตลอดค
ไม่ได้หยุดงาน
<chuckles>
รับ
คือยิ่งถ้าเป็นเทศกาลประชาชนหยุด
ทำ ดู
เจ้าหน้าที่กรมทางไม่ได้หยุดถูกไหมคะ
แต่
ไม่ได้หยุดครับครับผม
อ่านะคะเป็นเป็นกำลังใจให้ค่ะนะคะ
พร้อมดูแลเต็มที่
ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
จริงจะในช่วงสงกรานต์เนี่ยจะมีเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารอาสาสมัครต่างๆเนี่ยต้องให้ต้องชื่นชมจริงๆนะหรือเจ้าหน้าที่กรมทางอ่ะ
ครับ ตำรวจทหาร ใช่เพราะเขาเสียสละนะ ใช่
คืออะไรที่คนน่ะได้หยุดได้ไปคนเหล่านี้ไม่ได้หยุดทำงานหนักกว่าเดิม
ครับ เพราะต้องคอยดูแลพี่น้องประชาชนตลอดเส้น่ทางด้วยนะครับ
ใช นะคะ